สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก้อยกับน้องตรีก็มาเก็บเห็ดป่าอันเมื่อวานนี้เหมือนเดิมค่ะ จะเดินขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึง
เหนื่อย
ก็เหนื่อยค่ะเดิน พอเดินมันเนินเยอะ
อ่าฮะ
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวป้าก้อยฝากติดตามช่องป้าก้อยป้าก้อยนอร์เวย์ด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าเห็ดค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอแล้วค่ะเพื่อนๆดู
ถ่ายคลิปไปถ่ายรูป
ป้าเดินเหยียบแต่น้องตีอ่ะตาดีมองเห็น
ได้หน้าปกก่อนจ้ะ
โอ้โห ถ่ายเผื่อป้าด้วย โอ้ดูน้องตี
นี่จ้ะ
โอ้โห
สวยเลย
ดูค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะตรงนี้มีอีกค่ะนี่ เก็บด้วยล่ะ
เก็บเลยโลด
อู้แต่มันดอกน้อยหน่อยอ่ะ
เออมันก็สวยแล้วทีเนี้ย พวกนี้มันจะไม่ใหญ่ขนาดก่อน
ดอกน้อยมันแซ่บเนาะ
ใช่เราไปตากมันก็พอดีกินอ่ะมันไม่มี อะไรเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ดูสิโอ้ทำไมป้าก้อยตาไม่ดีวะ
เกลียดเหยียบเลย
<laughs>
หนูว่าใบไม้เมื่อกี้มันก็จุกนะ
นี่ไงมันมีน้อยๆอีกปล่อยมัน
ปล่อยเออใช่อันนี้เล็ก
น้อยๆก็ปล่อยมัน นี่ไงโอ้โหเต็มเลยเพื่อนๆโอ้ยหมาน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  นี่ค่ะเพื่อนๆ
จ้าเจอกันแล้วค่ะเมื่อกี้ตีเก็บยางเหยียบปรากฏแล้วแน่บ่เห็น มันก็ดำนะพี่น้องเนาะ ใครจะไปเห็นพี่น้องวะ โอ้โหเป็นกระจุกกระจุกเลยพี่น้อง
จุกกระจุกเลยนี่
ตั้งใจมาเอาเห็ดดำคักๆ
เจอเลย ขาใหญ่ดิมกันนะ
จ้ะ เนี่ยถึงหัวคิด
โอ้โห วันนี้จะแกงอะไรกินกันดีน้องตรี
แกงเผือแซ่บเลยจ้ะ
แกงอ่อมไหม
อ่อมก็แซ่บอยู่
แต่ว่าที่รู้ๆวันนี้เราจะไปทำ เค้กกล้วยหอมกินกันเรา ไปถึงบ้านปุ๊บก็เปิดเตาเลยน้องตีก็ ป้าจะบอกส่วนผสมน้องตีก็จัดการเลยปรึ้นปรึ้นเลย
หนูลองทำใช่ไหม
อุ้ยยังไงป้าเหยียบแล้วละมั้งเนี่ยหรือใครเหยียบวะเต็มเลยดู
รู้เจ้าบ่
จักไม่ใช่ป้าหรอกเนี่ยใครก็ไม่รู้แล้วเนี่ย หรือจะใหม่ๆจะเป็นป้าวะ นี่ไง
ป้าเดินไปข้างหน้าเลย
จริงเด้อุ้ยนู่นน่ะยาวไปนู่นน่ะ หุ้ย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 บักหลายบักหลาย
มันก็จะเป็นที่สีดำนะจ๊ะ
ป้าเก็บแล้วเด้อนี่ค่ะเพื่อนเก็บเลยสงสัยป้าก้อยเหยียบเมื่อกี้แล้วค่ะ
เห็ดดำมันไม่ได้ขายนะจ๊ะ
ขอโทษขอโทษขออภัย
เห็ดดำเราขายไม่ได้จ้ะที่นี่เขาไม่ซื้อกัน
อย่าทำไมทางสวีเดนเขาขายดีกันจังเนาะ
เดี๋ยวก็ว่าพี่น้องเห็นเมื่อ่กี้เลยเขา
นาอิจฉาเขาจังเลย
ที่ต้องเขาไปไกลๆด้วยจ้ะพี่น้องจะได้เห็นมันคือ
อะดอกมันสีเดียวกับหญ้าดอกสีเดียวกับใบไม้เลยมองไม่เห็นนะเนี่ย
นั่นแหละ เนี่ยรอยตีนป้าค่อยๆเหยียบไป
ป๊าด
โอ๊ย ป้า ป้า
ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ตรงไหนไม่รู้ไกลอยู่
เสียง
เหมือนใครตอกอะไรวะ
เสียงอะไรเสียงปืน
เสียงปืนตีละ
เสียงเลย
อยู่ไกลอยู่แต่อีโซนนู้นเราจะไม่ไปนะอีโซนฝั่งตรงข้ามเนี่ย เพราะว่าโซนนั้นเนี่ยเห็นเขามีที่ส่องสัตว์ด้วยคิดว่า
ตรงนี้มันชันเขาคงไม่มา มันใกล้บ้านคนด้วย
นี่ค่ะ ยังเล็กๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ป้าลงมาข้างล่างเนี่ย โอ้โหข้างล่างก็หลายอยู่นะป้า วันนี้เราเก็บเห็ดดำกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ประเทศไทยก็ดีใช่นะ จะได้ตากแห้งส่งให้ FC กินบ้าง
หนูไม่รู้ว่าเวลาเขาส่ง ไปกินแล้วเยอะๆมันต้องอันนี้แจ้งศูนย์อันนี้ ทำเรื่องไหมไม่รู้ นี่เต็มเลยเนาะ
มันยังน้อยอยู่อ่ะ
ไปเดินเหยียบไปเนี่ย
ป้าก็มองไม่เห็นด้วยล่ะ นี่ไงเพื่อนๆป้าก้อยปีนขึ้นมา โอ้ยยังหอบซี่โครงบาน
นี่ไงเห็ดหนังไก่
เก็บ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  ตีเจอเห็ดนางไก่ค่ะ
ไก่จ้า
วันนี้ตีเราอย่าไปเดินไกลกันเดินใกล้ๆกันหน่อย
ใช่ตอนนี้เดินทางกันไม่ได้ด้วยจ้ะ
ใกล้ๆกันก่อนอุ้ยดูเห็ดปีกนกสิ
ไปป้าเห็นหนังไก่ข้างบนป้าเห็นหนังไก่ข้างบนไปเก็บ
อู้นะป่ะบะลำบะเหลือพุ่นนะ ป้าเก็บนะ
ไปเลยนี่หนูเห็นมัน
นี่นางไก่นี่ดอกหนึ่งนี่
ข้างบนมันกำลังออกเลยป้า
ค่ะอู้มันกำลังตะมุตะมิน่ารับประทานค่ะอย่างเงี้ย
มันออกอ่อนๆเลยเมื่อวานหนูก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วมันก็ต้ม
เมื่อวานนี้ป้าทั้ง อย่าบอกว่าต้มแล้วเราตั้งไฟเนาะตั้งไฟให้น้ำมัน
เขาคั่วนะ
หวดหวดแล้วมัน เขาละ
คั่วไม่ได้ต้ม ไม่ได้ใส่ร้าย มันจะหอมเหมือนเดิม
นี่มันอีหยังวะดำๆเนี่ยซากเห็ดเหรอ
ปลาเห็ดที่มันตายไปแล้วนี่ วันนี้เขาจะเกาะกลุ่มนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราย่างไป
นี่ค่ะเพื่อนๆเราไปกันช้าๆนะวันนี้เหอะนี่ค่ะไปกัน
ค่ะถนนนี่แหละ
บางทีนะเห็ดอะไรนะเป็นแพนู่นนะข้างล่างนะ
ยังอยู่เนี่ย
สงสัย
นี่เป็นเห็ดจะนี่
เห็ดนี่ยัง
เห็ดพึ่ง
เห็ดพึ่งเหรออู้ตรงนี้ยังดำไม่เห็นอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่เห็ดดำนะ
นี่สวยที่นี่ นี่ค่ะ
นั่นนะคะ
เห็ดพึ่งหน้าวัว
เราดูวิวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ
เนี่ยแกงอ่อมแซ่บปะ
เห็ดอีหยัง
เห็ดพึ่งหน้าวัวเห็ดพึ่งพริกไทย
นะ
นี่แกงอ่อมแซ่บ
เพราะว่าแกงอ่อมนะเราเอาหลายๆเห็ดมารวมกันนะจะดีนะ
อันนี้
นะคะเพื่อนๆอ๋อนั่นทางลงนะ ค่ะตีเพิ่นอยู่นั่นน่ะ ป่ายามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆนะคะเนี่ย อากาศก็ครึ้มๆแต่พวกเราก็มากันค่ะ ก็เดินขึ้นเขามาเหนื่อยก็เลย ให้เพื่อนๆได้ดู วิวทิวทัศน์หน่อย นี่ค่ะเพื่อนๆเพื่อนดูเถอะ เราจะไปเก็บเห็ดดำแต่เรายังไปไม่ถึงจุดเห็ดดำเจอนิดหน่อยค่ะ ป้าก้อยพักเหนื่อยป้าก้อยก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูวิวบ้าง นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะแม่ลมโชยจัง เจอเห็ดดำค่ะเพื่อนๆ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดำงามๆค่ะเพื่อนๆดอกกำลังดี นี่ค่ะโอ้โหดอกดี ดอกกำลังอวบๆอยู่เหมือนกันอะ ดอกเล็กก็มีดอกใหญ่ก็มีค่ะ ขาใหญ่อยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะขาใหญ่ นี่ค่ะ ขาใหญ่อยู่ ตีบอกว่าเมื่อกี้เสียงปืน ก็บอกว่าเราอยู่ใกล้ๆกัน ป้าก้อยอยู่นี่เด้อ เต้ป้าก้อยอยู่นี่เด้อ เขาจะถ่ายคลิปอยู่แล้วเขาก็ไม่ตอบ นี่ค่ะก็มีให้เก็บ ต้องตาดีๆค่ะ นี่ค่ะ ต้องตาดีๆเลย ไปหากันต่อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเดี๋ยวก็เดินลงไปนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะเดินลงไปนี่แหละเดินหาไปเรื่อยๆไปกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมาเจอจุดนี้อีก เก็บกันเลยเพื่อนๆ แล้วก็น้องเตียงที่เราเจอเห็ดเราก็เรียกมาเก็บนำกันเราก็ไม่แย่งกันนะคะ ก็เรียกกันมาเก็บ กลุ่มเดียวกัน ไม่หวงกัน แบ่งกัน โอ้โหมันยังมีน้อยๆน้อยๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆได้ดู โอ้ยมันก็ขึ้นหลายอยู่ละเนี่ย นี่เพื่อนๆดูกระจุกหนึ่ง เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ ขึ้นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็รอเขาโตกัน เราไม่รีบเพื่อนๆดูผึ้งหวานสิคะ โอ้โหดอกเริ่มเทิ่มเลย ดูความใหญ่ของเขาเลย สองแย่เลย ถือว่ากำลังขึ้นค่ะนี่ อุ้ยขาอ้วนจัง แหมลมพัดโชยมาเย็นใช่ นี่ค่ะโอ้โหดอกจะใหญ่ไปไหนนะ เพื่อน ดูสิคะ ดู แต่เราดูเขาแล้วว่าเหมือนเขาจะขึ้นลาละ ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติเถอะ อันที่มันจะผุดขึ้นมามันก็จะผุดนะแต่ว่า มันคงไม่สมบูรณ์ขึ้นมาไม่สมบูรณ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดูเห็ด ดำตรงนู้นกันนะคะไปเลยค่ะนี่ตรงนี้ค่ะโอ้โหชันลงไปนู่นนะคะ เห็นไหมเพื่อน มันชัน ไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นเห็ดเหลืองไหม นี่ค่ะเราเจอเห็ดเหลือง เก็บเห็ดเหลืองก่อนเลยค่ะนี่ยังสวยอยู่เลยค่ะ นี่ ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ ป้าก้อยอยู่นี่ค่ะเจอเห็ดเหลือง ดอกยังสวยอยู่เพื่อนๆ นี่ค่ะเข้าไปนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ บานเพอเวอร์อยู่นี่ค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆ อู้ขาใหญ่ค่ะ ยังสวยอยู่ยังได้อยู่ค่ะความงามยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เพอเวอร์อยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหเห็ดหลายดอกอยู่ สีเหลืองมันมองง่ายค่ะ สีไอ้นี่แหละค่ะ เห็ดดำเนี่ยมันมองยาก ค่ะ แล้วก็วนๆอยู่แถวนี้ค่ะรอน้องตีแถวนี้แล้วค่ะ อันนี้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอะไรนะ สักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ละ แต่แก่ละ แล้วก็หาเห็ดดำแถวนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นอ่ะ นี่ค่ะชอบเนี่ย เพื่อนดูอยู่ใกล้ๆน้องตีนี่เอง เก็บเลยค่ะ อุ้ยแต่ขามันน้อยอุ้ย ตรงไหนวะตี ไกลจากนี้ไหม เสียงปืนค่ะเพื่อนๆอุ้ย ฮะ เราก็วนแถวๆนี้ไง โอ้โหเขายิงกัน เสียงปึ้งปังปึ้งปังเลยค่ะเพื่อนๆเราจะไปตรงไหนกันดีคะเนี่ย อุ้ยเสียงอีกงอีกาบินกันให้ว่อนเลย โอ้ย เสียงปืนที่ละ มันไกลจากนี้ไหม
ไปอีกไปตรงนี้ไป
ไปไหนอะ
ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ฝั่งนี้
เอ้ยฝั่งนู้นอย่าไปเลย ฝั่งไอ้อะไรนะที่ข้ามถนนไปฝั่งนู้นอะ ถ้าโซนนี้โอเคอยู่นะ
ไปตรงนี้มา
เออไปโซนนี้โอเคอยู่
ไปที่นอก
เพราะว่าข้างบนป้าเห็นมันมีไอ้ที่ส่องสัตว์อยู่
ไปย้ายขาตรงฝั่ง มันใหญ่ตา
แต่ป่านนี้มันไม่น่าจะมีเขายิงนะแต่ว่ามันเสียงไกลๆอยู่นะ
ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเดินแถวนี้แหละ
ว่าเดินวนๆแถวนี้ จะปลอดภัยกว่าไหมอะ
แล้วก็เดินลงแถวนี้อ้อมๆอยู่
เออแล้วขึ้นข้างบนนี่ขึ้นไปดูยัง ไปดูกัน เจอแล้วสองสามดอก นี่ค่ะเพื่อนๆเสียงปืนกลัวปืนก็กลัวอยากจะถ่ายคลิปก็อยากเพื่อนๆ ข้างบนเนี่ยเป็นเขาชันนะเพื่อนดู เป็นหน้าผาเลยเพื่อน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะได้เลยค่ะเนี่ย ไปค่ะเพื่อนๆ เพื่อน เรามาเจอหนังไก่ เก็บไปเลยค่ะหลังจากเดินขึ้นมา เหนื่อยขนาด
อืมลื่นด้วยเพื่อน
เก็บ หกเขมรอีกแล้วทุกวันเลย
ทุกวันเลย
เขมรทุกวันเลยถ้าวันไหนไม่หกเขมรไม่ใช่ป้าก้อย นี่ไงโอ้โหเห็ดหนังไก่มันอยู่ใต้ไม้อะ
แต่ว่ามีคนเดินเหยียบมา
เหรอ
มีใช่ไงรอยเขาเดินเหยียบ
เจ้าของป่าเขาแล้วมั้ง
เขาเดิน
ค่ะ
เขาเดิน เนี่ยแต่ทั้งหลายเลยจ้ะ เดินเหยียบอันนี้
นี่ค่ะ
เดินเหยียบ
ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่
เขาเดินเขาไม่มองแล้ว เขาเดินเลย
โอ้โหขาสวยค่ะเพื่อนๆลุกดูดูดู อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเตะยังไงวะเนี่ย เขาจะเตะหรือต้องตี เตะ นี่ค่ะ ไปถึงบนเลยมีข้างบนอีกเหรอ นู้นตรงนู้นก็มีแต่ป้าไปตรงนู้น ป้าไปตรงนู้น
มีเยอะ
นี่ไง โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากเราลุย ขึ้นมามาเจอ หนังไก่ค่ะ
จะไม่เห็นเห็ดดำเลย เนาะ
จะ เจอหนังไก่เราก็ดีใจแล้วเก็บหนังไก่วันนี้
อืม น้องไก่ที่สวย
นี่ค่ะ
โอ้ได้เห็ดดำเพิ่มอยู่
จะมีมันก็จะมีเป็นกลุ่มแล้วนะ เนาะ เป็นจุ้มๆของมันอะ ทางนี้ก็จะได้ดู เก็บเห็นหนังไก่ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ
ก็ตอนออกเนาะ
เพราะว่าเขากำลังออกอะค่ะ
โอ้เห็ดดำก็มีเล็กๆนี่จ้ะ
จากเห็ดดำก็ยังมีเล็กๆอยู่
ข้างบนจ้ะ
นี่ค่ะ เห็ดพึ่งน้องเอ้งเต้งอยู่นะคะ แต่มันก็คงจะช้าไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยค่ะ เก็บหนังไก่จ้าเพื่อนๆโอ้ยวันนี้เราเก็บหนังไก่ดีจังเลย เมื่อวานนี้ได้เห็ดแพะ เมื่อวานเห็ดหนังแพะ วันนี้เห็ดหนังไก่ หาไปซ้ำนี่ละค่ะ เจออะไร เก็บสิ เก็บเลย อย่างสวยก็เก็บเลย ไปกันดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยเดินกว่าจะเจอ ป่านี้ นี่ค่ะอู้ดอกใหญ่ได้ที่ละ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดู นี่ค่ะเก็บไปเลยค่ะ เดินไปก็เสียวสันหลังไปวันนี้ จ้าอยู่นี่จ้า อันนี้ตีเขาหมานๆเขาเจอตาดี ก้อยตาไม่ดีเดินเหยียบเห็ดหมด เดินไป นี่ค่ะ คราวที่แล้ว ป้ามาอีจุดนี้นะคะ อุ้ยเก็บเห็ดเหลืองเป็นครึ่งชั่วโมงเลยได้เยอะมาก เสร็จแล้วอัดคลิปไปก็ไปลบทิ้งเบิดเลย อุ้ยเสียใจหลายเนี่ยค่ะอุตส่าห์มาเก็บตรงนี้แล้วค่ะ ไปวันนี้พอดีป้าก้อยอยากจะทำเค้กกล้วยหอมพอดีแป้งหมดค่ะกลับมาเลยแปวเลยทำ เห็ดหนังไก่ที่เราได้มานี่แหละค่ะ ป้าก้อยก็เอามาทอด เห็ดหนังไก่กินเล่นกันนะคะ กระทะทอดเลยค่ะ ใช้มือหยิบเลย นี่ไงคะเห็ดหนังไก่ที่เราเก็บมาค่ะ
ทดลองดูจ้ะ
นี่ค่ะ อ่ะ ได้ยัง เห็ดหนังไก่ที่เราเก็บมานะคะป้าก้อยก็มาทอด
ชุบแป้งทอด เราไปชิมกันเนาะ
ค่ะเพื่อนๆ เห็ดหนังไก่ป้าก้อยเห็ดหนังไก่ทอดค่ะ อร่อยกรอบกึ๋มค่ะ
ลงมือสมัครสมาชิก
นี่ค่ะ
เพื่อขอเปิดใช้บริการการไลฟ์สดหรือ2 อาทิตย์ได้เลยค่ะหยิบมือถือ
เลย
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
มาจากเมื่อกี้น้ำกันค่ะตีกำลังสิเบิง
นี่ค่ะ มา
วิธีสมัคร
รับประทาน เห็ดหนังไก่ทอด กันค่ะเพื่อนๆ
นะป้ากดให้หนูหน่อย จะลองสมัคร เราก็จะเข้าไป จะทดลองอันนั้นติดลองสมัครไอ้ StreamYard ให้ป้าเนาะจ้ะ
อืม อืม
แต่ว่าเฮ็ดได้เขาจะได้มาไลฟ์สดกันเนาะ
อืม
ค้นหา Google
อืม
ตัวหนังสือกันน้อยหน่อย StreamYard จ้ะอร่อยไหมป้า
อร่อยมากเลยเห็ด
กินเยอะๆ
ผึ้งขาลาย
ลองดูจ้ะเพราะว่ามัน ถ้าไล่ได้ก็จะได้ซอยป่าให้ผ่าน นะคะ ผ่านเร็วขึ้น เข้าไว้เต็มยา
ตอนนี้ขาดอีก2 คนได้700ค่ะ
มาที่ StreamYard ค่ะ แล้วดูจากเมนูตัวที่สองนะคะที่เป็น StreamYard.com ค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปในตัวที่สองนะคะ เลือกที่เป็น Stream
เดี๋ยวนะ
แค่นี้
อันนี้ของป้าเป็น Google ใช่ไหม
จ้ะอันนี้ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์ก็ไม่เป็นไร นี้แล้วก็เลือกตัวนี้ ป้ามีอีเมลไหมป้ามีขออีเมลหน่อย มาจากพี่น้องอันนี้เห็ดดำค่ะเห็ด
ใช่อันเดิมได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ เห็ดอะไรไม่อันที่เราใช้กันกับแอปไอ้ YouTube เนี่ย
อืม งั้นเดี๋ยวต้องไปเปิดดูในนู้นอย่างงั้นแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวลองก่อนลองสมัครเนาะ
สำหรับ
จ้ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวกดอันนี้เดี๋ยวเอาดูอยู่ในนี้มันมีอยู่ในนี้